เปิดปั๊บนะครับปาดาวใจ Sonic Bow ไปก่อนปึ๊บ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  ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok X Next Generation กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับแอสสายคลิ จะเรียกว่าคลิได้ไหมอ่ะ ตอนนี้ตีไว้อย่างเดียวคลิไม่ค่อยออกเลย คือแน่นอนนะครับว่าแอดเนี่ยมันเล่นยาก แต่ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะ มันเล่นได้แค่มันจะไปช้ากว่าคนอื่น นี่พูดเพิ่มเติมนิดนึงเผื่อใครชอบไงแต่บางทีถ้าเราดวงดีถ้าเรามีการ์ดมีของรู้จักหาเพชรแดงแล้วก็ไปซื้อของในช่วงแรกซื้อการ์ดมาใส่มันก็จะโหดมากๆ แล้วก็สำคัญเลยนะครับในการที่เราจะเล่นแอดใส่คริเนี่ยทางที่ดีก็ควรที่จะต้องใส่การ์ดครินะครับ120 อย่างน้อยๆสัก 2 ใบเนาะแต่ให้ดูก่อนนะครับว่าแอดสายนี้เป็นยังไงนะฮะ โอเคตีมอนนะครับ คือถ้าเราจะเล่นคี pure ๆเนี่ยเล่นได้นะครับ แต่ช่วงแรกๆเราต้องอาจจะต้องเล่น สายโซนิกผสมสายคีเนาะ ปล่อย skill โซนิก ถัดมาในการที่เราจะอัพ status ของแอสสายคีก็ให้เน้น status ไปที่ STR หรือ Strength นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยให้ได้สัก 50 ก่อน หลังจาก 50 เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วปุ๊บ เราค่อยมาอัพ luck ต่อเพิ่มเติมให้ได้สัก 30 หลังจากนั้นค่อยยิงยาวไปที่ Strength ต่อ การอัพอย่างนี้เพื่อที่เราจะได้ค่าคีเพิ่มเติม มันเป็นการอัพแค่ช่วงแรกเท่านั้น ส่วนหลังๆเนี่ยเราไม่ต้องอัพแล้วนะครับในส่วนของ luck อันนี้เป็นแค่ช่วงที่เราไม่มีการ์ดแล้วก็ช่วงเริ่มต้นพื้นฐานเท่านั้นเนาะ ถัดมานะครับในส่วนการอัพ skill คือแล็กเวอร์ชันนี้นะครับในช่วงที่เราเป็นทิปอยู่เนี่ยเราสามารถสวมใส่กาต้าได้นะ แต่ถ้าไปเทียบ damage กับสายมีดเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะครับเพราะว่า skill ในช่วงทิปมันไม่ค่อยมี skill ไหนที่ช่วย support ก็แนะนำให้เล่นสายมีดมาก่อนนะครับแล้วค่อยมาใส่กาต้าตอนเป็นแอดก็ได้ ส่วน skill สำคัญที่สำคัญที่ต้องใช้ Improve Dodge ให้อัพเต็ม 10 ไปได้เลย แล้วก็ให้เรามาอัพ skill นี้นะครับ Enhance Poison โจมตีทั่วไปมีโอกาสติดคีแล้วก็ให้อัพ Venom Knife ส่วน point ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราเอามาอัพตอนช่วงที่เราเป็นแอดเมื่อเราเปลี่ยนแอดเรียบร้อยใช่ไหม skill แรกที่เราต้องอัพก็จะเป็นในส่วนของกาต้า Mastery เพราะว่า skill นี้จะช่วยเพิ่มโอกาสติดคิให้เรา ขณะที่เราติดตั้งอาวุธประเภทกาต้าก็จะเพิ่มคิ 100%ไม่ใช่ว่าติดคิ 100%นะ ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆ ในกรณีที่เรามีคิอยู่ 20%ก็จะเพิ่มเป็น 40%ไอ้ 100%ตรงเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเปอร์เซ็นต์การติดคิตั้งต้นของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ มันก็จะไปเพิ่มให้ตรงนั้นนะครับ เมื่ออัพ skill นี้เสร็จสิ้นเรียบร้อย ก็มาอัพนี้เลย Enhance จะเพิ่ม damage ในขณะที่เราเปลี่ยนอาวุธเป็นธาตุพิษ ถ้าเลเวล 10 เนี่ยจะเพิ่มพลังโจมตี P Attack ให้ถึง 20%และในขณะเดียวกันนะฮะก็จะยื้อเวลาพวก Effect Poison อีกเลเวล 10 จะอยู่ 5 วินะครับ จากเดิมถ้าศัตรูติดพิษก็จะอยู่แค่ 7 วิก็จะเป็น 12 วิ ถัดมาก็ลอง skill นี้ก่อนได้เลยนะฮะ Sonic Bow ก็จะเป็น skill ทำ damage กายภาพ แต่ skill นี้ cooldown จะค่อนข้างนานหน่อยนะ ให้ลงไปก่อน 5 ก็ได้ แล้วก็มาอัพ skill Super Sonic เพิ่มติดไว้ 1 เพราะว่าการที่เราอัพ1นะครับ เราจะเอาผลของ skill นี้ ทุกครั้งที่เราโจมตีติดคีก็จะลด cooldown ของ Sonic Bow แล้ว 1 วิ ส่วนถ้าเรามี point มากกว่านี้เราจำเป็นต้องอัพเพิ่มเติมไหม ยังไม่ต้องรีบอัพนะครับ ให้กลับมาอัพโซนิกเนี่ยให้เต็มเลเวล10 ก่อน แต่ถ้าไม่ได้อยากใช้ Sonic Bow หลักๆนะ เมื่อลง 5 เสร็จสิ้นปุ๊บ ก็มาอัพ Shadow Blade เพราะว่าสกิล Shadow Blade ก็จะเพิ่ม ASPD ให้เรา 1 เท่าตัว อย่างที่เห็นณตอนนี้ของผมนะครับ ก็จะมี ASPD เนี่ยอยู่ที่ 806 และ Final ASPD เนี่ยอยู่ที่ 259.33 ของการโจมตีทั่วไป ถ้าเราไม่กดสกิลและโจมตีธรรมดา ความไวจะอยู่เท่านี้นะครับ แต่ถ้าเรากดสกิลปุ๊บ Shadow Blade ชาร์จแล้วโจมตี 6 วิของเราเห็นไหม ดูฟังเสียงเอานะจืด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 แต่ cooldown สกิลนี้จะค่อนข้างนานนะ ต่อให้ cooldown นานยังไงเราก็ต้องอัพอยู่ดีนะครับ มันมีประโยชน์มากในการลงดัน เพื่อไว้boost damage กับการตีบอส และเรายิ่งมีคีเยอะคีบ่อยก็จะลด cooldown สกิลได้เหมือนกัน แต่สกิลนี้จะถูกลดแค่ 0.5 วิเท่านั้น เนี่ยเห็นไหมสองสกิลพลาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นสกิลที่เอาไว้ใช้เข้าคู่กัน ไม่ว่าจะเป็น Sonic Blade Sonic Bow Super Sonic แล้วก็ถ้ามี point เหลือนะครับ ก็ให้มาอัพ Venom Dart ด้วย เพราะว่าถ้าศัตรูติดผลนี้อยู่ จะได้รับ damage กายภาพธาตุพิษ 20%ของ P Attack และจะมีค่า Def ลดลง ส่วนถ้าเรามาถึงคลาส Add Cost นะครับ สกิลที่ต้องอัพก็จะเป็นในส่วนของ Advance เพราะผลของสกิลนี้ก็จะเพิ่ม cri damage ให้มากขึ้น แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Assassination อันนี้ก็จะเป็น buff cri เพิ่ม cri ให้ทั้งทีมเลย นอกนั้นก็แล้วแต่จะอัพเนาะก็เลือกดูๆเอาแล้วกัน <laughs> เมื่อเรารู้จักสกิลเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเรามาลองทดสอบ damage กันดู ให้ดูการโจมตีก่อนนะครับ ปับปับปับอันนี้ก็คือการโจมตีธรรมดา เรายังไม่ทำการเปิด buff หรือใดๆทั้งสิ้น Damage รวมนะครับ ตามนี้ คีมันออกน้อย <laughs> ไม่มีการ์ดคีอย่างว่า ตามนั้นนะครับ ต่อมาเรามาลองทดสอบสกิลกันบ้าง ลุย เปิดปั๊บนะครับปาดาวใจ Sonic Bow ไปก่อนปึ๊บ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 ลด cooldown นะฮะลดไปลดไป คีติดไม่เยอะ แต่ damage ไปแล้ว เจาะเกราะอีกเห็นไหม ทำให้เราตีพิษแรงขึ้น skill นี้ยังไงก็จำเป็นนะครับ1นะ อย่างที่บอก เพราะว่าจะได้ damage พิษด้วยทำให้เราตีแรงขึ้นด้วย แล้วก็ลดเกราะป้องกันของศัตรูลงด้วย ปึ๊บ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  Sonic Blade อะผมชอบมากเลย เดี๋ยวรอให้หาการ์ดคิได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวน่าจะต้องจัดรีวิวอีกรอบหนึ่ง ซึ่งนี่ก็คือในส่วนของ damage skill นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่ อุปกรณ์เนี่ยผมก็จะแนะนำอุปกรณ์ดันเลยครับ ที่ drop จากแมงทองใส่ทั้งตัว รวมถึงกาต้าด้วยใส่ 25 ไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเรา 40 เนี่ยก็ใส่กาต้า 40 จาก dungeon แต่ถ้าใครมีงบหน่อยก็ไปใส่พวกกาต้าครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจะเท่กว่า แล้วก็จะมี damage ที่รุนแรงกว่า ถ้าเป็นกาต้า 40 ณ ปัจจุบันนะครับP Attack จะอยู่ที่ 200 ASPD บวกแค่ 100 เท่านั้น มันก็จะค่อนข้างแตกต่างกันในระดับหนึ่ง แต่ถ้าใครงบน้อยๆเล่นไปเรื่อยๆ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วน Talisman ก็ให้ใส่เป็นดาว เพราะว่าหลักๆเราจะเอา ASPD จะอัพไปก่อนให้เลเวล 10 ก็ได้นะ แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ควรที่ต้องบวกสัก 2 เป็นอย่างต่ำนะครับ และ Enchant ให้ได้ Luck หรือ AGI จะดีมาก แต่หลักๆก็ควรจะเป็น Luck อะ <laughs> เพื่อที่เราจะได้คีเยอะมากขึ้นจะได้ไม่ต้องลำบากมากมายนะครับ ส่วน Accessory นะครับก็จะใส่เป็นพวกขนนกอยู่แล้วเนาะ แต่นี่เราจะสวมใส่ได้ก็ต่อเมื่อเราเลเวล 40 ฉะนั้นแอสสายคีเนี่ยจะเริ่มเห็นเด่นๆ หรือการติดคีบ่อยๆมากขึ้นเนี่ยก็ต้องรอเลเวล 40 ก่อนนะครับ หลังจากที่เรามีประดับนี้นะ ถ้าไม่มีได้ไหม <laughs> ไม่มีอย่างที่เกริ่นว่าโอกาสติดคีมันน้อยเนี่ยของที่ต้องใช้ ส่วนของบอสอ่ะของบอสดีไหม ของบอสดีมากอยู่แล้วนะครับ ในกรณีที่เรามีงบ มันเป็นพื้นฐานของเกมนี้เนาะก็ตั้งราคา 68,000 ใส่ได้ตั้งแต่เลเวล 1 นะครับ จะบวก P Attack ถึง 400 ASPD เนี่ย 200 ด้วยกัน ถ้าเป็นกาต้าที่มีระดับสูงขึ้น ก็จะบวก P Attack ถึง 750 และ ASPD 375 นั่นเองแต่ราคาต่างกัน 10 เท่าอ่ะ <laughs> จาก 68,000 ไป 600,000 Accessory ก็จะใส่กันในส่วนของ Dragon Fire Ring ซึ่งอันนี้ก็จะได้ค่าคีเยอะหน่อย แต่ถ้าเราอยากได้คีเพิ่มมากขึ้น ก็ไปใช้แหวนโกได้เลยนี่ก็จะมีค่าคีถึง 113 นะครับ ส่วน Talisman ก็มาเอาค่าคีหลักๆ จากตรงนี้ได้เลย เพราะอันนี้จะบวกค่าคีถึง 450 แล้วค่อยไปเปลี่ยน Accessory สาย damage เอา แล้วก็ในส่วนของการ์ดสำคัญสำคัญที่เราต้องใช้นะครับ มีการ์ดอะไรบ้าง มาดูจากตู้นี่แหละง่ายดี เริ่มกันที่อาวุธ ถ้าเป็นในส่วนของช่องอาวุธนะครับ แนะนำให้ใช้พวก Hunter Fire เพราะว่าจะได้ P Attack 60 โบนัส damage 120 ใส่ได้ 3 ใบใช่ไหมก็ใส่ 3 ใบนะครับ งบน้อยหน่อยใส่ Hornet แต่มันต่างกันเยอะเลยนะ Hunter Fire ดีกว่านะครับ ส่วนถ้าถามว่าใส่บวกพลังโจมตี 120 ได้ไหม อันนี้จะค่อนข้างคุ้มกว่า ส่วนถ้าใครอยากได้ค่าคิมากขึ้น ก็ให้ใส่ในส่วนของ Skeleton Walker ก็ได้นะ เพราะว่า 1 ใบเนี่ยจะได้ 120 ใส่ไปเลยครับ อย่างน้อย 2 ใบ น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ <laughs> และก็ในส่วนของเครื่องประดับ ถ้าในกรณีที่เรา speed ไม่พอแนะนำฮะ Smoky ต้องมีนะ เพราะว่า Smoky ก็จะบวก Attack Speed ถึง 120 ใส่สัก 1 ใบก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เราไปหามูก้ามาใส่ 2 ใบ เพื่อที่เราจะเอา damage มากขึ้น อย่างที่เห็นณปัจจุบันใน damage ผมน้อยมากนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ใส่มูก้าสักใบเลยนะ แต่ณปัจจุบันผมใส่อันนี้นะคิมมี่ใบหนึ่ง <laughs> ถูกๆได้ถ่ายไปก่อน ส่วนช่อง costume นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหมวกตาและก็ปากเนี่ยก็ให้ใส่กีเอิร์ธนะฮะ เพราะว่าผลของเขาก็จะบวก damage โบนัส 240 เนาะ ต่อไปก็ใส่ไปเลย 3 ใบนะครับ ส่วนถ้าการ์ดสีฟ้าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนั้นเป็นผลระยะกลาง แล้วก็ในส่วนของ status โดยรวมหน้าปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดเนาะ แต่ก่อนอื่นนะครับผมใส่การ์ดอะไรไปบ้าง การ์ดใส่อาวุธนะฮะก็จะเป็น Attack Speed 1 ใบ การ์ดกากๆเลยนะครับบวก 60 ช่อง Accessory นะฮะก็จะใส่คิมมี่1ใบนะครับ แล้วก็จะใส่ Smoky อีก 1 ใบ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยไม่ได้ใส่เนาะ แล้วก็ในส่วนของช่อง costume มีใส่การ์ดสเตเนอร์ที่บวก P Attack 120 อันนี้สุ่มได้มาฮะก็เลยเอามาใส่ก่อน แล้วก็มีใส่การ์ดกีเอิร์ธนะครับ1ใบด้วยกัน นอกนั้นไม่มีอะไรแล้วเนาะทำให้มีรายละเอียดโดยรวมนะครับ SP เนี่ยจะอยู่ที่ 24,000 อันนี้เป็นตัวละครเลเวล 45 P Attack นะฮะจะอยู่ที่ 1575 และค่าคิ 448 ส่วน status ขั้นสูงนะครับ ตามนี้เลย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับ <laughs> สามารถเอาไปปรับใช้กันดูได้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสักนิดนึง ถ้าข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ขออภัยกันด้วยนะครับ สามารถแนะนำกันได้เนาะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับเกม Ragnarok X Next Generation ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่ part หน้า ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปละครับ ทัดทางหน่อยฮะสะบัด บ๊ายบาย